มาเดินตลาดสดมหาชัยครับ หน้ารถเมล์มหาชัยคลองยะแพรก ไป อันนี้เป็นกะปิ โอเค อันนี้กุ้งครับ บัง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 
ถ้าไม่ทำถ้าไม่ติดนะเคยกลัวนะ โตยิ่งกว่านี้นะ ใช่ โตยิ่งกว่านี้เดี๋ยวจะจัดการให้ดู จะได้รู้
น้ำมันจ้าปลาทูนาบ้านเราเลยแล้ว
อะไรจ้า
น้ำมันจ้าเพิ่งเปิดเลยจ้า
ก่อนได้จ้า3 โล 100 ดีนะพี่ บ้านเราจ้า ก่อนได้ อ้วนแบบนี้เลยนะพี่ดูก่อนได้จ้าเนื้อนี้เลย3 โล 100เดียว กิโลก็ได้
มาใหม่ๆเลยค่ะ
หมึกกล้วยสด
ก็น่าจะกลับนี้เลย
โอ้นี่สดๆเลยครับเนี่ย
สดเพิ่งมาจากเรือเมื่อกี้จ้ะ ใส่ไข่เนี่ยไม่แถมยาเอาปะล่ะ กรอบไปเนี่ย ปูสวยๆแล้วจ้ะปูสดๆแล้วจ้า
ปูยักษ์
ตัวเองดูตรงหน้าที่ประตูปิดเนี่ย
เป็นตลาดลมหบครับ
ဒီဟာနည်းနည်းသေးတယ်မ120က
คนเยอะครับวันอาทิตย์ครับ
อันนั้นเป็น200จ้ะ
แล้วแต่พี่รู้ไม่กิน
2 ขีดครึ่งเลย220
เนี่ยขายถูกแล้วแล้วปูสด
ขีดกว่าขีดนิดๆขายขีดละ40 บาท
หมึกกระตอยไข่
พี่ชิมได้ปลาหวานอร่อยค่ะแม่ค้ารวมกับปลาเส้นปลากรอบได้2 อัน 90 บาทรวมได้ทุกอย่าง
มีไหมคะชิม
50 บาทพี่2 อัน 90 บาท
เข้าใจยังไม่กินแล้วเว้ย ลงไม่ดี ซื้อให้ซื้อได้เวลาซื้อเลยนะไม่เมื่อย
ตอโผล่มาแล้วเนี่ย ไปเสียบ200 กว่าบาท
ดูได้ครับ
ยาวไปนู่น
เปิดปากหมูนะ เลือกเอาเลยลูก เออมันจะหมดแล้วลูกเนาะ
จะมีแบบตลาดร่มหบเวลา ตลาดจะอยู่ตรง บนทางรถไฟครับพอเวลารถไฟมาก็หบล่ม เวลารถไฟไปก็
แกงไก่ไข่ดาวเลยค่ะ
มาขายต่ออยู่
เดี๋ยวนี้มันอร่อยค่ะ ดูก่อนได้เลยค่ะ
ของกินเยอะครับ ภาษีคุณ
มีกุเลาก็มีนะจ๊ะ
จวด แม่ค้าจัดสวยเนาะ <laughs>
อันนี้ มีได้เลย
อันนั้นเป็นสถานีรถไฟนะ สถานีรถไฟ มหาชัย
ได้ถามได้นะคะ
ยาวไปนู่นครับ
เนื้อปลา
กูไอ้พอ160อ่ะ
อะไรคะ
เอ็มอ่ะ
ทำไมอะคะ
โอ้ยเหี้ยไม่น่ากูขายที่ชิบหายขาย100
มาไม่ได้
กูว่าเรานา
กูบ้านเรา
ลูกพี่ยังบ่นด้วยนะทำไม ขายของคนทางนู้นทางนู้น170
ของเยอะมากนะครับสดๆทั้งนั้นเลยครับผม มาซื้อได้นะครับเนี่ย มีปลาทู กุ้ง มีแต่แบบ อาหารทะเลสดๆเลยครับ
เที่ยงแล้วอ่ะพี่หนูไม่สามารถจะไปทำงานได้เลยเพราะหนูร้อนมาก
170 บาทผมไปเลย
อุ้มให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ มันร้อนจริงๆนะ ได้พี่มายืนแทนกุ้งแล้วนะ
ปลากระพงครับ140 บาท
ประมาณโลขีดอะพี่
อันนี้นี่ปลาอะไรครับ
ปลาดุกทะเลค่ะประมาณ170
อันนี้ปลาดุกทะเลครับ
เอาสักตัวละโลได้ไหมตัวละโล
อร่อย
เอาสองตัว
ได้พวกนี้อยากกินผัดพริก ผัดพริกสดมากปลาดุก
สามตัวแกซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
คนเดินเยอะครับวันอาทิตย์ก็มาจับจ่าย
ตอนกองใหญ่กันเดี๋ยวนี้
อันนี้เจ๊กับเฮียขายหอยนะครับ
ได้นะคะ
3 โลตัวใหญ่มากเลย
จัมโบ้มีนะคะ50เนื้อเต็มฝาเลยแกะใหม่ๆได้3 โล 100ค่ะ
3 โล 100
ได้ค่ะ
ได้จ้า
อ้วน
โอ้ใหญ่ครับ
จัมโบ้
ร้านเจ๊เขาจะอยู่นะครับ ตรงทางยูเทิร์นพอดีครับ พอมาปั๊บก็มาเจอเจ๊
เอาอะไรจ้าน้อง3 โล 100
ติดข้างกับร้านขายพวงมาลัยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ3 โล 100
อันนี้2 โลอ๋อได้จ้า เดี๋ยวผมขอตังค์ให้ได้ไหมโง่
ตัวใหญ่มากเลย
ซื้อวันไหนอะจ๊ะ
จ้า
ก็จะมีอีกร้านหนึ่ง หอยถูกๆทั้งนั้นเลยครับ สดๆ เป็นหอยแครง แมงภู่ อันนี้เป็นหอยบิดนะครับ
ถามได้ครับอะไรดีครับ หอยบิดครับ
ร้านเฮียติดกันครับร้านขายหอย มีอยู่ 2 ร้านครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ